สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูเดือนอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ และในวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในบทที่ 5 ไปโรงเรียน ตอนอ่านเรื่องไปโรงเรียนกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนภาษาพาทีขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ 45 เมื่อนักเรียนเปิดเจอแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มอ่านกันเลยนะคะ โดยครูจะอ่านให้นักเรียนฟังก่อนหนึ่งรอบ แล้วให้นักเรียนอ่านตามนะคะ ไปโรงเรียน ภูผา เดินหน้า ใบโบก ใบบัว เดินตาม ใบโบก หิ้วปิ่นโต ส่งเสียง ร้อง เอิ๊กเอิ๊ก กระดึง ดัง โป๊กเป๊ก ใบบัว หิ้วกระเป๋า ส่งเสียง ร้อง แอ๊กแอ๊ก กระพวน ดัง กุ๋งกิ๋ง เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามครูอีกหนึ่งรอบนะคะ ภูผา เดินหน้า ใบโบก ใบบัว เดินตาม ใบโบก หิ้วปิ่นโต ส่งเสียง ร้อง เอิ๊กเอิ๊ก กระดึง ดัง โป๊กเป๊ก ใบบัว หิ้วกระเป๋า ส่งเสียง ร้อง แอ๊กแอ๊ก กระพวน ดัง กรุ๋งกริ๋ง เก่งมากค่ะเด็กๆ หน้าถัดไปเลยนะคะ หน้าที่ 46 ภูผา พาใบโบก ใบบัว ไปโรงเรียน พอถึงโรงเรียนลูกช้าง ใบโบกยื่นปิ่นโตให้ภูผา ใบบัวยื่นกระเป๋าให้ภูผา ช้างน้อยโบกหูให้ภูผา ภูผาโบกมือให้ช้างน้อย ช้างน้อยเดินเข้าโรงเรียนลูกช้าง ภูผาเดินต่อไปที่โรงเรียนของภูผา ไปเรียนหนังสือ เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามครูอีกหนึ่งรอบนะคะ ภูผา พา ใบโบก ใบบัว ไปโรงเรียน พอถึงโรงเรียนลูกช้าง ใบโบกยื่นปิ่นโตให้ภูผา ใบบัวยื่นกระเป๋าให้ภูผา ช้างน้อยโบกหูให้ภูผา ภูผาโบกมือให้ช้างน้อย ช้างน้อยเดินเข้าโรงเรียนลูกช้าง ภูผาเดินต่อไปที่โรงเรียนของภูผา ไปเรียนหนังสือ เก่งมากค่ะเด็กๆ เราก็ได้อ่านเรื่องไปโรงเรียนกันจบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าในเรื่องไปโรงเรียน ใบโบกและใบบัวหิ้วอะไรให้ภูผา เด็กๆจำได้ไหมคะ ในเรื่องที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ใบโบกนะคะ หิ้วปิ่นโต ส่วนใบบัวนะคะ หิ้วอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ หิ้วกระเป๋านะคะ ให้ภูผานั่นเองค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดทักษะภาษาขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ 76 และ 77 นะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ อ่านคำที่หน้า 76 และมาตอบคำถามที่หน้า 77 นะคะ เมื่อนักเรียนเปิดเจอแล้ว ลงมือทำได้เลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ